เนื่องในโอกาสของ วันขึ้นปีใหม่แบบไทยๆ ก็ขออำนวยอวยพรท่านทั้งหลาย ขออานุภาพแห่งองค์หลวงพ่อโตสัมปกง ซึ่งประดิษฐานอยู่ในพระวิหารหลวงวัดกัลยาณมิตร ปกปักรักษาให้อยู่เย็นเป็นสุข
ในวันสงกรานต์ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านมีสติไม่ประมาทด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอดลบันดาลให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง มีสุขภาพแข็งแรง
ถึงวันสงกรานต์ปีใหม่แบบไทย ขอพรพระ คุ้มครองให้ตัวเราและคนที่เรารักรวมทั้งบ้านเมืองของเรา แคล้วคลาดปราศจากโรคภัย ดูแลรักษาใจตัวเราเอง เริ่มปีใหม่แบบไทยให้มีความสดใสเป็นชีวิตใหม่ ที่ทุกภัยโชคร้ายทั้งหลายตามไม่ทัน มีแต่ความหวังความเจริญรุ่งเรือง รอต้อนรับเราในปีใหม่กันทุกคน
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน